จะทำไงกันดูสิจะทำไงกัน <laughs> โอ้โหดูดูเขาทำ ดูเขาทำดูเขาทำ เดินมากอดกัน โอ้ รักกันมากเลยเหรอลูก ดูเขาทำนั่นนั่นนั่น โอ้ยน่าเอ็นดูเหลือเกินลูก จ้า ดูเขาทำอะไรกันดูสิ ดูเขาทำอะไรกันดูสิ ทำไมอะคะลูก เท้าเท้า อ่ะอันนี้มาจากไหนเนี่ย เอาไปหาเขาเอา ลูกอ่ะ จะไปหาเขาโอ้โอ้ไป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  เอาไปหาเขาไปหาเขาหาเขาดูเขาเล่นกันดูเขาทำอะไรกันดูสิ เขาทำอะไรกัน <laughs> เอาเอา เล่นกับเขามั่งอะเล่นกับเขามั่งเทาๆเป็นกรรมการสิลูก เทาๆไม่ต้องขู่น้องดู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  ดูคุณหนู คุณหนูเขาสวยจะเล่นมั่ง เอออยากเล่นกับเขาเห็นเขาเล่นก็มาหาเขา เนี่ยเทาๆก็มองเฉยๆสิคะลูก เทามองน้องเฉยๆสิคะน้องเล่นมวยปั้มกันเฉยๆแน่ <laughs> เอ้ยใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นเทาๆเขาเล่นกันลูกเขาไม่ได้จริงจังนี่ก็ถีบเขาอยู่นั่นน่ะเอาอันนั้นนั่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 น เออ เอาอันนี้ก็ถีบเขาอ่ะ มานี่มา ปั้นเอ้ยเขาปั้นมา ปั้นเอ้ยโอ้ยเทาๆลูกเขาเล่นกันเฉยๆลูกน้องไม่ได้จริงจังอะไรลูก น้องไม่ได้ทะเลาะกันกลัวน้องทะเลาะกันเหรอคะลูก ฮะ โอ้ยคนเก่งของแม่น่ะลูกกลัวน้องทะเลาะกันเหรอคะ เออ น้องไม่ได้ทะเลาะกันซะหน่อยลูกน้องเล่นกันเฉยๆอืม น้องเล่นกันค่ะลูก ดูสิเนี่ยสงสารต้นไผ่ก็สงสาร <laughs> มา เขาปั้นมา อ่ามาแล้วเขาปั้นเขาปั้นมาแล้ว วันๆเด็กๆเล่นกัน แม่ก็คอยแต่ถ่ายคลิปน่ารักน่ารักให้ เอฟ ซี ได้เห็นกัน ว่าน้องๆอยู่กันยังไงเนาะ ใครอยากเห็นคลิปอะไรบ้างบอกแม่มานะคะเดี๋ยวแม่จะจัดให้ อยากเห็นว่าทำคลิปอะไรบ้างบอกแม่มาเลยนะ ต้องการให้ทำคลิปอะไรแบบไหนบอกมาเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามชมช่องพวกหนูนะคะ อยากเล่นเหมือนเขา เด็กๆเล่นกันน่ารักน่ารัก เนี่ยเขาเล่นเป็นทุกอย่างเลยเขาสวยอ่ะ เขาทำหรือเขาทำ มือนี่ไวไว เอ้าเยี่ยงเขาทำไมเอาตบตบตบ ตบ เออเห็นไหมมือตบอะเก่งจะตาย ส่วนคนนี้เฝ้าแม่ตลอด โอ้โหลูกสาวใครคะเนี่ยสวยจังเลยเนี่ยฮะ ลูกสาวใครคะ สวยจังเลย หืม